ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะว่าครั้งฟุตบอลไทยครับเราดูข่าวฟุตบอลไทยเที่ยงนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงวันนี้ แฟนซัปโปโรอยากได้ สอง แนวรับไทยมาเสริมแกร่งอีกครั้ง โดยกันนี้ทางคอนซาเลซัปโปโรภายใต้การนำทัพของมิชามิเฮโรเปโตวิสทำผลงานในฤดูกาล สองพันยี่สิบ นี้ได้อย่างย่ำแย่อย่างมากเลยนะฮะด้วยผลงานลงสนามทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัด แพ้ไปถึง สิบเอ็ด เกม เสียไปถึง สี่สิบสาม ประตู โดยกูซังยุน สี่ ประตู ทาคาโนริ สุเกโนะใส่สองประตู โคจิโร่ นาคาโนะ เจ็ด ประตู จากทั้งหมด สอง นัดรั้งอันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนน ซึ่งหนึ่งส่วนสำคัญที่ทำผลงานออกมาย่ำแย่ขนาดนี้ของซัปโปโรนั้น ก็เป็นเพราะแนวรับที่ละหลวมซะเกินไป โดยล่าสุดนะผมแฟนบอลซัปโปโรนั้นมีการพูดถึงในโลกโซเชียลญี่ปุ่นอย่างมากมาว่าจะให้ทีมคอนซะดึงสองแนวรับทีมชาติไทยมายืนคุมด้านหลังให้กับทีมอย่างมานูเอลทอมเบียกับทางเอเลียสเดลาะ โดยทางแฟนบอลญี่ปุ่นมองว่ามานูเอลทอมเบียกับทางเอเลียสเดลาะนั้นทั้งคู่คือตัวแทนของประเทศไทยทั้งคู่คือคู่เซนเตอร์ที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยนะมองว่าทีมควรจะพิจารณาสักหน่อยแต่มีแฟนบอลญี่ปุ่นอีกท่านหนึ่งเข้ามาตอบถึงประเด็นดังกล่าวมาว่าไหนล่ะครับเงิน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางคอนซัสนะผมกำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินของสโมสรและตอนนี้ทีมกำลังมีนโยบายดันผู้เล่นดาวรุ่งขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เพื่อลดค่าใช้จ่ายและก็สร้างระบบทีมใหม่โดยใช้ผู้เล่นดาวรุ่งเป็นแกนหลักในอนาคต ต้องคอยติดตามกันต่อไปว่าพวกเขานั้นจะมีการแก้ปัญหาแนวรับที่มีมาอย่างยาวนานนี้ได้อย่างไรครับก็ไปติดตามรับชมและก็ร่วมเชียร์พวกเขากันได้นะฮะแต่ก็ขอบคุณนะผมที่เขาสนใจในสองแข้งของเมืองไทยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอเวอเรสต์เดลาะและก็มอนเดลทอมเบียนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ รุ่นใหม่ควรจะเอาแบบอย่างนะธีราทรโพสต์ทัศนคติหลังเกมกับทางวิสเซลโกเบ โดยควันหลงหลังเกมที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะผมเปิดบ้านพ่ายวิสเซลโกเบไป สองต่อสาม ที่ที่แฟนบอลนั่งดูโกอุ้มพาทีมเดินเกมบุกจู่โจมคู่แข่งอย่างเพลินตากันเลยทีเดียวล่าสุดธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายตัวเก่งทีมชาติไทยของเราได้โพสต์ข้อความถึงทัศนคติหลังเกมกับทางวิสเซลโกเบซึ่งนักเตะคนรุ่นใหม่นั้นควรเอาแบบอย่างเป็นอย่างมากเลยชนิดที่ว่าจะยังไงก็ช่างสู้ไม่ถอยอย่างเดียว โดยโกอุ้มได้บอกว่าฟุตบอลแพ้แต่โคตรสนุกครับกับการเล่นฟุตบอลของทีมโคตรโชคดีที่ได้เจอกับโค้ชที่โคตรเก่ง ได้เรียนรู้และได้เล่นในฟุตบอลที่มีสไตล์เกมบุกตลอดเวลาไม่ว่าทีมจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนไม่มีหยุดไม่มีพักคุณต้องลุยอย่างเดียวจนกว่าจะหมดเวลาไม่มีอะไรต้องเสียยิ่งแพ้ยิ่งกระหายลุยสุดทุกเกมก็มาดิวะโมโหแล้วนะเฟ้ย สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของธีราทรบุญมาทันนะฮะมีคิวลงสนามช่วยโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเปิดบ้านรับมือโออิตะชินิตะทีมเก่าของเจ้านิวธิติพันธ์พ่วงจันทร์ในวันที่สิบตุลาคมนี้เวลาสี่นาฬิกาเป็นต้นไปตามเวลาประเทศไทยครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้ทัศนคติของโกอุ้มของเรานะฮะก็คือว่าลุยอย่างเดียวยิ่งแพ้ยิ่งลุยยิ่งยิงเข้ายิ่งต้องลุยเข้าไปใหญ่นะครับแบบนี้สิครับทำให้ฟุตบอลนั้นยิ่งสนุกขึ้นไปอีก เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ จำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะอิชิอิแจ้งเหตุเปลี่ยนอลิสออกเกมเจ้าสวัสดแคท โดยที่ทางมาซาตดะอิชิอินะฮะกุนซือใหญ่ทัพเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ชี้แจงสาเหตุที่เปลี่ยนตัวอริสซาริโฟวิชนะฮะประกันหลังชาวสโลวีเนียออกในช่วงท้ายเกมมาว่านักเตะมีอาการบาดเจ็บและไม่สามารถเล่นต่อจนจบเกมได้ในตอนแรกเราเห็นอลิสมีอาการบาดเจ็บแต่เจ้าตัวนั้นมีท่าทีเหมือนจะเล่นต่อไม่ไหวเราจึงจะเปลี่ยนจากกิจราชตระกูลลงไปเล่นแทนอภิชัยมันอุสาแต่สุดท้ายแล้วอริสก็ส่งสัญญาณบอกให้เปลี่ยนตัวเขาออกนะฮะเนื่องจากเล่นต่อจนจบไม่ไหวเราจึงจำเป็นต้องส่งทัศยะซาไก่ลงเล่นแทน เป็นเรื่องน่าเสียดายที่เราไม่ได้สามคะแนนในเกมนี้แต่นักเตะทุกคนของเรานั้นทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะฮะและก็เต็มที่แล้วเรายังมีเกมให้ลุ้นเชียร์อีกหลายเกมเราต้องมีสมาธิกับเกมให้มากกว่านี้ทั้งเกมรุกและก็เกมรับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางทัพเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้นั้นจะบุกไปเยือนเดอะแรบบิท บี จี ปทุมยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาที่สนามลีโอสเตเดียมกันต่อไปนะครับ ใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะฮะงานนี้สนุกอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ ตราดถอดใจไม่ฟ้องผู้ตัดสินทั้งที่ภาพปัญหาชัดเจน โดยกันที่ทางช้างขาวเจ้าเกาะตราด เอฟ ซี นะผมตัดสินใจไม่ฟ้องผู้ตัดสินแล้วหลังเกิดเหตุการณ์ปัญหาการตัดสินที่ผิดพลาดในทีที่ หกสิบหก ของเกมที่บุกเอาชนะชลบุรี เอฟ ซี ไป สองต่อหนึ่ง เผยอยากจะให้ผู้ตัดสินเป่าตามความเป็นจริงยุติธรรมตรงไปตรงมา โดยควันหลงจากเกมไทยลีก สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะเกมที่ทางสุพรรณบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านพ่ายตราด เอฟ ซี ไปหนึ่งต่อสอง ในเกมมีจังหวะปัญหาที่ทางฝั่งทีมเยือนร้องถึงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินและก็ไลน์แมนมาว่ามาตรฐานของผู้ตัดสินอยู่ตรงไหนสำหรับรายชื่อของผู้ตัดสินในเกมดังกล่าวประกอบไปด้วยสรายุทธจักเงินผู้ตัดสินเป่าวัฒนาชนชนะกุลไลน์แมนหนึ่ง จูแวยูโซโกจิไลน์แมนสองและก็สหภพศรีบุญลือผู้ตัดสินที่สี่อาคมเจริญสุขผู้ตัดสิน วี อาร์ ที่หนึ่งและก็คันชิตนิติชาติผู้ตัดสิน วี อาร์ ที่สองนะฮะโดยจังหวะปัญหาที่ทางตราด เอฟ ซี ชี้แจงกับทางสื่อคือเกมนาทีที่ หกสิบหก ที่ริคาโดซันโตสกองหน้าตราด เอฟ ซี นั้นกระชากหนีเรียวทาโร่คารูเบะมิดฟิลด์สุพรรณบุรี เอฟ ซี ชิดที่วิ่งแซงหน้าเกือบจะหลุดเดี่ยวแล้วก่อนที่ทางเรียวทาโร่คารูเบะนั้นจะมีการยื้อฉุดกระชากพร้อมกับมีจังหวะสไลด์ถึงบอลถึงคนในจังหวะสุดท้ายจนทางด้านริคาโดซานโตสต้องล้มลงซึ่งจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ได้มีการเป่าให้กับตราด เอฟ ซี แต่อย่างใดทำให้หลายคนเข้าใจมาว่าอาจจะเป็นเพราะจากสกอร์ที่ทางตราด เอฟ ซี นั้นบุกมานำแล้วถึงสองประตูเลยปล่อยให้เกมไหลหรือไม่แต่คนในวงการไม่อยากจะเห็นภาพแบบนี้ต้องการแค่คำว่าผิดถูกก็ว่ากันตามเนื้อผ้าดึงก็คือดึงฟาวก็คือฟาวซึ่งหากใครเห็นภาพนี้ในจังหวะนี้คงจะคิดเป็นเสียงเดียวกันว่าลูกนี้ไม่ฟาวได้อย่างไรโดยผู้สื่อข่าวสอบถามทางทีมงานตราด เอฟ ซี ถึงประเด็นที่ว่าจะมีการยื่นประท้วงนะฮะการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินหรือไม่อย่างไรซึ่งทางตราด เอฟ ซี นั้นยืนยันคงจะไม่ฟ้องอะไรแน่นอนเพราะฟ้องไปต้องเสียเงินประกัน ห้าพัน บาทฟรีๆอยู่แล้วเลยตัดสินใจไม่ฟ้องไปดีกว่านะนี่นะครับผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นลูกที่ขัดตาของทางทีมแฟนฟุตบอลซะเหลือเกินนะฮะที่เห็นขนาดนี้แล้วจริงๆน่าจะฟาวล์ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ก็นั้นไม่ฟาวล์นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกลูกหนึ่งที่มีประเด็นดราม่ากันอยู่ณจนถึงตอนนี้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ สรุปอันดับดาวซัลโว เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ ที สอง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด หลังผ่านไป เก้า นัด โดยกันนี้เปาโล คารันโดนะผมดาวยิงขอนแก่นยูไนเต็ดยังคงนำดาวซัลโวไทยลีกสอง ส่วนอันดับที่สองยังคงไม่เปลี่ยนแปลงคือเมลวินเดอะรูจากทีมเชียงใหม่ยูไนเต็ดและก็เรียวมัตสึมุระจากทีมเชียงใหม่ เอฟ ซี ซึ่งการแข่งขันฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นผ่านไปแล้ว เก้า นัดนะฮะ อันดับดาวซัลโวจะมีใครกันบ้างนั้นไปดูกันเลย เริ่มจากอันดับที่หนึ่งนะผมก็จะเป็นเปาโล คอนราโดจากขอนแก่นยูไนเต็ดยิงไปที่ สิบเอ็ด ประตู อันดับสองก็จะเป็นเมลวินเดอะบรูเชียงใหม่ยูไนเต็ดแล้วก็เรียวมัตสึมุระของเชียงใหม่ เอฟ ซี ยิงเท่ากันที่ แปด ประตู อันดับที่สี่ก็จะเป็นยูบงซูของอยุธยายูไนเต็ดนะฮะยิงไปทั้งหมด เจ็ด ประตู อันดับที่ห้าก็จะเป็นแฮร์ริสัน คาโดโซของชัยนาทฮอร์นบิลเฟอร์เรล่าดอสซันโตสของนครปฐมยูไนเต็ดยิงเท่ากันที่ หก ประตู และอันดับที่เจ็ดนะผมเป็นของเวลลิงตันครูชของแพร่ยูไนเต็ดและก็มาร์คบราโดของแพร่ยูไนเต็ดเช่นกันยิงคนละ ห้า ประตู และอันดับที่เก้าก็จะเป็นทวินบุตรสมบัติของทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดและก็เอริเวนโตซิลวาของทางราชนาวี เอฟ ซี ยิงไปที่ สี่ ประตูเช่นกันครับนี่นะผมก็เป็นอ่าสิบอันดับนะฮะก็แต่ละคนนั้นก็มียิงเท่ากันอยู่นะครับผมหลายคู่กันเลยทีเดียวซึ่งงานนี้อันดับที่หนึ่งต้องยกให้เป็นเปาโลคอนปราโดคนนี้จากทางขอนแก่นยูไนเต็ดคนนั้นนั่นเองครับยิงไปถึง สิบเอ็ด ประตูกันเลยทีเดียวงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เนตแฮมเสียดายแมตช์แรกในสีเสื้อปืนใหญ่ลังกาสุกะเก็บได้แค่หนึ่งแต้มเท่านั้น โดยกันนี้เด็ดแฮมศิวพงษ์เจริญศิลป์เสียดายแมตช์แรกในสีเสื้อปืนใหญ่ลังกาสุกะปัตตานี เอฟ ซี เก็บได้แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นโดยเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับผมปืนใหญ่ลังกาสุกะปัตตานี เอฟ ซี เปิดบ้านทำศึกไทยลีกสามฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้กับสโมสรกระบี่ เอฟ ซี แต่ทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้เพิ่มจบเกมแบบไร้สกอร์แบ่งแต้มกันไปโดยแมตช์การแข่งขันนัดดังกล่าวนั้นเป็นแมตช์แรกในสีเสื้อปัตตานี เอฟ ซี อย่างเป็นทางการของทางเน็ตแฮมนะฮะศิวพงษ์เจริญศิลป์นักเตะมากประสบการณ์ที่เพิ่งจะย้ายมาร่วมทัพปืนใหญ่ลังกาสุกะณตอนนี้โดยเจ้าเน็ตนี้ได้เปิดเผยมาว่าผมเนี่ยรู้สึกเสียดายมากเลยนะกับแมตช์แรกของผมกับสโมสรใหม่นี้ที่ผมไม่สามารถช่วยทีมคว้าสามแต้มแรกได้ทั้งที่ทีมของเรานั้นมีโอกาสจบสกอร์ได้ไม่น้อยแต่ฟุตบอลลีกต้องดูกันยาวไปนะครับ พวกเราทุกคนนั้นพร้อมปรับปรุงแก้ไขพัฒนาตนเองให้ดีกว่านี้และต้องขอบคุณและก็ชื่นชมแฟนบอลปัตตานี เอฟ ซี ทุกคนนะฮะที่เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะมากๆเลยผมชอบบรรยากาศการเชียร์บอลของแฟนบอลที่นี่เป็นอย่างมากเลยนะฝากเป็นกำลังใจและก็ติดตามพวกเรากันต่อไปนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ โดยกันนี้นะผมสถานการณ์ของทีมปัตตานี เอฟ ซี นั้นแข่งไทยลีกเนี่ยหนึ่งนัดชนะยังไม่มีนะครับเสมอหนึ่งแต่ว่าแพ้ก็ยังไม่มีมีหนึ่งแต้มรั้งอันดับที่เจ็ดของตารางทีสามโซนภาคใต้นั่นเองโดยโปรแกรมนัดต่อไปของทางปืนใหญ่ลังกาสุกะนั้นอาจจะออกไปเยือนมังกรแดนใต้นครศรียูไนเต็ดในศึกทีสามฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นัดที่สองในวันเสาร์ที่สิบตุลาคมเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปณสนามกีฬาอบจนครศรีธรรมราชร่อนพิบูลนั่นเองครับใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะฮะงานนี้สนุกอย่างแน่นอนครับ และนี่นะผมก็เป็นที่นังข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ